สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับคลินิกอยู่ที่แถวแถวสะพานใหม่นะครับวันนี้จะมาเล่าอีกเคสหนึ่งนะครับในเคสที่อายุมากเหมือนกันแล้วก็มีหนังตาตกนะครับจะเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการทำตาสองชั้นนะครับแต่ว่ามีหนังตาตกตกจนบางเลยอย่างเช่นในกรณีของรูปเนี่ยนะครับจะเป็นรูปที่อยู่ด้านบนสุดจะสังเกตว่าหนึ่งคือมีอายุเยอะละนะครับแล้วก็มีหนังตาตกคิ้วไม่ได้ตกนะเพราะว่าช่องตาคิ้วนี่ดูกว้างเลยนะครับการที่มีหนังตาตกในส่วนเนี้ยนะครับเราต้องการที่จะแก้ในส่วนตรงเนี้ยนะครับตรงที่มีหนังตาตกเนี่ยและการที่มีหนังตาตกมันก็จะลงมาบังการมองเห็นนะครับทำให้จะต้องพยายามที่จะยักคิ้วขึ้นไปเพื่อที่จะดึงหนังตาขึ้นไปนะครับอีกช้อยหนึ่งในการทำก็คือการทำซับบราวนะครับการทำซับบราวคืออะไรปัจจุบันนี้เราเริ่มรู้กันเยอะแล้วนะครับเมื่อสมัยก่อนผ่านไป5 ปี 6 ปีแล้วยังอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันมากนักนะครับการทำซับบราวเนี่ยจะเป็นการแก้ปัญหาหนังตาตกโดยการลงแผลใต้คิ้วนะครับเราลงแผลตรงนี้นะครับลงแผลตรงส่วนนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นภาพหลังทำละนะครับแต่ว่าให้ดูภาพข้างล่างภาพข้างล่างเนี่ยจะเป็นภาพที่ขอย้อมสีนิดนึงจะได้ผ่านโซเชียลได้นะครับก็ก่อนทำก็จะมีการ marking นะครับ marking แล้วก็ตัดในส่วนนี้ออกนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาตรงส่วนของหนังตาในส่วนล่างเนี่ยนะครับดึงแล้วก็ไปยึดกับด้านบนนะครับตรงเยื่อหุ้มกระดูกนะครับหลังจากนั้นมันก็ถูกยกขึ้นนะครับแล้วก็เย็บแผลในการทำซับบราวน์นี่เป็นผ่าตัดเล็กนะครับใช้เวลาประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับทำเพื่อแก้ปัญหาหนังตาตกในคนที่ชอบชั้นตาเดิมนะครับอันนี้คือมีหลักการคร่าวๆประมาณนี้นะครับหลังทำการดูแลก็ให้ประคบเย็นเยอะๆในช่วง3วันแล้วก็ปกติแล้วการตัดไหม7วันนะครับทั้งหมดเนี่ยยุบเข้าที่เนี่ยใช้เวลาประมาณ3เดือนครับขอบคุณครับ